สำหรับคำถามข้อนี้นะครับก็จะใช้ หาคำตอบสำหรับข้อ แปดสิบสาม ถึงข้อ แปดสิบแปด นะครับโดยใช้โจทย์เดียวกันนะครับเรามาดูโจทย์กันนะครับ ห้างผลิตสินค้าและขายสินค้าชนิดหนึ่งในปี ห้าหก จำนวน สองแสน หน่วยราคาต่อหน่วยคือ สิบแปด บาทนะครับมีต้นทุนคงที่ สี่แสน บาทและมีกำไรสุทธิหลังหักภาษีแล้วเท่ากับ เก้าแสน บาทโดยกำหนดให้ในปี ห้าหก นั้นมีอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับในปี ห้าเจ็ด คาดการณ์ว่าจะยังคงขายราคาต่อหน่วยที่ สิบแปด บาทเช่นเดิมนะครับโดยมีต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ และมีต้นทุนคงที่เพิ่มขึ้นอีก สองแสน บาท และมีอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นว่าอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลในปี ห้าหก กับปี ห้าเจ็ด มันไม่เท่ากันนะครับ นี่คือโจทย์ต่อไปมาดูคำถามนะครับคำถามถามว่า จำนวนหน่วยขายณจุดคุ้มทุนสำหรับปี ห้าหก เท่ากับกี่หน่วยเมื่อถามจำนวนหน่วยณจุดคุ้มทุนเราก็ต้องนึกถึงสูตร หาจำนวนหน่วยณจุดคุ้มทุนนะครับสูตรก็คือการนำต้นทุน คงที่ หาร กำไรส่วนเกิน ต่อหน่วย เราต้องนึกสูตรก่อนนะฮะในขั้นแรกเนี่ยก่อนจะตอบได้นะนี่คือสูตรในการหาเป็นจำนวนหน่วยนะฮะ หน่วยณจุดคุ้มทุน เขาถามตัวเนี้ยนะครับคราวนี้เราก็แทนค่าตัวเลขลงไปจากโจทย์ที่ให้มา ต้นทุนคงที่ในปี ห้าหก เนี่ยเท่ากับ สี่แสน บาทแทนค่าไปนะฮะ สี่แสน บาท ส่วนกำไรส่วนเกินเนี่ยนะครับเรารู้ว่าการหากำไรส่วนเกินต่อหน่วยนั้น ก็คือการนำ ขายต่อหน่วย ลบด้วยต้นทุนผันแปร ต่อหน่วย แทนค่าลงไปเลยครับราคาขายต่อหน่วยในปี ห้าหก เท่ากับ สิบแปด บาท นี่คือ สิบแปด ส่วนต้นทุนผันแปรต่อหน่วยเนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้มาเราก็ต้องหาเองนะฮะ ถ้าเราหาได้เราก็จะได้คำตอบตามที่โจทย์ถามข้อ แปดสิบสาม นะครับแต่เนื่องจากข้อมูลในโจทย์เขาไม่ได้ให้มานะฮะแล้วเราจะหายังไงนะฮะหลักการง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดเรายังหาไม่ได้เนี่ยเราใช้วิธีการดันตัวเลขในงบกำไรขาดทุนดูนะครับดังนั้นเราจะใช้การดันตัวเลขนะฮะก็คือเขียนงบกำไรขาดทุนขึ้นมาแล้วแทนค่าลงไป ถ้ามันไม่สามารถหาตัวเลขได้นะเขียนงบกำไรขาดทุนขึ้นมาเลยนะครับโดยงบกำไรขาดทุนที่เขียนเนี่ยก็ต้องเป็นงบกำไรขาดทุนตามวิธีต้นทุนผันแปรด้วยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่การนำขายตั้ง หักด้วย ต้นทุน ผันแปร หักกันแล้วก็จะกลายเป็นกำไรส่วนเกินครับ แล้วก็หักด้วยต้นทุนคงที่ หักกันแล้ว ก็จะกลายเป็น กำไรสุทธิ ก่อนหัก ภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับแล้วก็หักด้วย ภาษีเงินได้นิติบุคคล ก็จะได้กลายเป็น กำไรสุทธิ คำว่ากำไรสุทธิก็คือหักภาษีแล้วนั่นเองนะฮะหรือเราอาจจะเรียกว่ากำไรสุทธิหลังหัก ภาษีก็ได้ เป็นแบบนี้นะฮะแล้วเราก็แทนค่าจากที่โจทย์ให้มากันนะครับเริ่มตั้งแต่ โจทย์บอกมาว่า ขาย สองแสน หน่วยราคาขายต่อหน่วยคือสิบแปดบาทดังนั้นมูลค่าขายก็คือการนำ สองแสน หน่วย คูณสิบแปดครับ สองแสน คูณสิบแปดได้เท่ากับสามล้านหก ตัวนี้นะครับคือสามล้านหก ต่อไปนะฮะในโจทย์เขาว่าไงต่อ เขาบอกมาว่ามีต้นทุนคงที่เท่ากับ สี่แสน บาทตรงนี้คือต้นทุนคงที่ แทนค่าไป สี่แสน บาท มีกำไรสุทธิหลังหักภาษี เก้าแสน บาทก็คือตัวนี้นะครับ เก้าแสน บาท มีแค่นี้เองนะฮะที่โจทย์ให้มาแล้วก็โจทย์ก็บอกว่ามีภาษีเงินได้นิติบุคคล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเขาบอกว่าตัวเนี้ย คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิก่อนหักภาษีความหมายนะฮะไอ้ตัวนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้ดังนั้นก็ต้องตีค่าตัวนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะตัวนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวนี้นะฮะเพราะทุกครั้งที่เราคำนวณภาษีเนี่ยเราก็ต้องคำนวณภาษีจากตัวกำไรก่อนหักภาษีดังนั้นตัวนี้จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอนะฮะเมื่อตัวนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกำไรสุทธิหลังหักภาษี ก็คือเหลือให้กับเจ้าของเนี่ยก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มันเป็นสมการแบบนี้นะฮะเราต้องรู้เมื่อเรารู้ว่ามันเป็นสมการอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อเราทราบแล้วว่า เก้าแสน เนี่ยคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเราก็ดันตัวเลขไปว่าแล้วถ้าเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นกี่บาท เราก็นำ เก้าแสน คูณหนึ่งร้อยที่เราต้องการทราบค่า แล้วหารด้วย เจ็ดสิบห้า ตามสัดส่วนของตัว เก้าแสน นะครับ เราก็จะได้ตัวเงินนะครับในสัดส่วนของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับเท่ากับ หนึ่งล้านสองแสน บาท เมื่อเราทราบแล้วว่าตัวนี้คือล้านสองแสนนะฮะ ล้านสองแสนลบอะไรได้เท่ากับเก้าแสน ก็ต้องลบกับสามแสนก็คือผลต่างนั่นเองนะฮะ ดังนั้นตัวนี้ก็ทราบค่าได้เลยว่ามันคือสามแสนภาษีเงินได้นิติบุคคลคือสามแสนที่ต้องจ่ายกับรัฐบาล แล้วก็ดันตัวเลขขึ้นไปต่อ กำไรส่วนเกินลบต้นทุนคงที่ได้เท่ากับล้านสองอะไรลบสี่แสนได้เท่ากับล้านสองมันก็คือล้านหกครับ แล้วก็ดันตัวเลขขึ้นมาอีกสามล้านหกลบอะไรได้เท่ากับล้านหก สามล้านหกก็ต้องลบเท่ากับสองล้าน ก็คือผลต่างนั่นเองนะฮะ ได้ตัวเลขครบแล้วในงบกำไรขาดทุนคราวนี้เราอยากจะทราบต้นทุนผันแปรต่อหน่วย ทำอย่างไรดีเราทราบแล้วว่าต้นทุนทั้งสิ้นของผันแปรเนี่ยคือสองล้าน และเราก็รู้ด้วยว่าต้นทุนผันแปรนั้นมันผันแปรไปตามปริมาณการขายดังนั้นส่วนประกอบของต้นทุนผันแปรที่ได้สองล้านก็คือจำนวนหน่วย สองแสน เช่นกัน และคูณด้วยราคาต่อหน่วย ก็จะได้เท่ากับสองล้านแล้วเราจะหายังไงครับวิธีการก็คือ เราก็เอาตัวเงินของสองล้านตั้งครับ สองล้านตั้งแล้วหารด้วยจำนวนหน่วยที่ขายไปก็คือ สองแสน สองล้านหาร สองแสน เท่ากับสิบบาท สิบ บาทต่อหน่วยนั่นเองนะฮะต้นทุนผันแปรคือสิบบาทต่อหน่วยนะฮะคำตอบก็คือสิบบาท แล้วเราก็ทราบแล้วว่าต้นทุนผันแปรก็คือสิบบาทต่อหน่วยก็แทนค่าลงไป สิบแปดลบสิบก็ได้เท่ากับแปดบาทดังนั้นกำไรส่วนเกินต่อหน่วยก็คือแปดบาท ตัวนี้นะฮะแปด เราเอาสี่แสนหารแปดนะครับ เอาสี่แสนหารแปดก็จะได้เท่ากับ ห้าหมื่น หน่วยตรงนี้คือ ห้าหมื่น ห้าหมื่น หน่วยคืออะไรฮะ ห้าหมื่น หน่วยก็คือว่าในปีห้าหกเนี่ยถ้าเกิดทำการผลิตและขายเท่ากับ ห้าหมื่น หน่วยนะฮะ รายได้ก็จะเท่ากับค่าใช้จ่ายพอดีก็คือณจุดคุ้มทุนเป็นจำนวนหน่วยนะเขาถามเป็นจำนวนหน่วยเราก็ตอบเลยว่า ห้าหมื่น หน่วยนะครับไปดูในช้อยกันนะครับ ในช้อยเนี่ยบอกข้อกอ สองหมื่น เนี่ยผิดข้อขอ สามหมื่น ผิดคอควายบอก สี่หมื่น ก็ผิดส่วนงองูเนี่ยบอกว่า ห้าหมื่น ซึ่งตรงกับที่เราคำนวณเลยนะครับดังนั้นข้ององูถูกต้องนะครับ